พี่เจ้าพะวง
เฮ็ดท่าอหย่างนั้นนะ เออ จ้ะอีอะจุ๊บจุ๊บกันอะจุ๊บจุ๊บกัน
เอารักกันหน่อยเร็ว
วะวะวะ
ซนรักน้องหน่อย
แกศพ
ซนรักน้องหน่อย รักน้องรักน้องอ่ะรักน้องอ
อ
เออื
มทันไหมือะเนย
ม
เหรอ
อัดวิดีโอ โอ้
เออ
ยรักน้องเลยจะกินแก้มน้องโอ้
โอ้หักไหลโอ้ยหักไหลโอ้
ย
ย
อื
อื
ม
ม
รักน้องจังเลยอ่ะลูก
น้องก็ได้น้องก็ได้ดันหัวไปวันนี้ <laughs> เข้ามาเบียดดันเข้าไป
เดี๋ยวโซนเบียดน้องนะ
ไปนำกันเมื่อแรงนะ ไปชมวิว
หอมหอมน้องหอมน้องเอ้ย
ไปชมวิวรถเข็นคันเดียวกัน
เอาเสียกมามัดอันนี้
เออ
อืม
ตันทางมันด้วย
โอ้ดิดเหงเธอถือหน้าถืออีต่ำนี่ เธอจะดิดเหงเลยไหม
อื
เฮ้
อีห่อข้าวต้มเนี่ย
ม
ยว้าว้าหอมแต่น้องเว้ย นั่นนะนั่นนะ
อืม อืม
นะ อืม อืม จ้า อายิ้มหน่อย
เอ้ย
บอกว่าซองมานำนะเด้อ
โอ้นะเห็นพัดลมบ่ได้แล้ว
เออนะอยากได้
อยู่ในบ้านนะ
อลิสนั่งดีๆ เออพี่อสุนก็ซองจัง
อืม
เอ๊ะ จ้ะจ้ะน้องน้องอย่าเฮ็ดพี่เด้อน้องอ่ะ เย็นไหม เย็นไหม อันนะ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 พี่จับอ่ะ
อืมเอา
กินนมน้องแล้วนะเออ ว่าพูดพูดอันนี้ก็ได้
โอ้ ยกลุ่มหอมแต่น้องกลุ่มหักแต่น้องมาเนี่ย
น้องก็ดันไว้